อาม่าจะมีการปวดหัวเข่านะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อไม่ค่อยมีแรงค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ขยับได้เดิน เหมือนเหมือนเหมือนออกการออกกำลังกายกายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยมีแรงใช่ค่ะ ก็อาม่าก็ขาเริ่มมีแรงมากขึ้นค่ะ เริ่มช่วยตัวเองได้มากขึ้นในการที่จะลุกหรือจะยืนเอ่อทำให้เขารู้สึกว่าเขาเขารู้สึกว่าเขาได้ขยับอะไรมากขึ้น เขาก็รู้สึกดีค่ะ เขามีความสุขมากขึ้น ก็อยากให้อาม่าเขาแข็งแรงอะค่ะ แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตมากขึ้น ปกติเวลาที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอาม่าเขาจะไม่ค่อยได้เดินหรือขยับร่างกายไปไหนสักเท่าไหร่นะคะก็ที่นี่คุณหมอแล้วก็พี่ๆนักกายภาพทุกคนนะคะร่าเริงแจ่มใสกันมาก แล้วก็ดูแลอาม่าหนูทุกรายละเอียดเลย ไม่ว่าจะอะไรไม่ว่าจะการยืนการเดิน หรือว่าการใช้เครื่องที่จะออกกำลังกาย คือใส่ใจดีมากค่ะ และอาม่าเขาก็ชอบพี่ๆทุกคนด้วย ก็ท่านผู้สูงอายุท่านอื่นๆนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือว่าอยู่บ้านแล้วแบบรู้สึกว่าเดี๋ยวเอ่อร่างกายไม่ค่อยได้ขยับก็อยากให้ออกมาได้ลองเดินข้างนอกบ้างได้หรือว่าได้ออกกำลังกายได้มีการทำเอ็กซ์ไซส์กับร่างกายตัวเองบ้างค่ะ มันจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ